ช่องละครตัวนสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางชุดจับวินเลขหลุดฮาหนอยมัดรวมของลูกแก้วผ่าปังวันที่2กันยายน2-5-6-8แนวทางชุดจับวินเลขหลุดฮหาหนอยมัดรวมวันนี้5 4 0 7 6ชอบเลขตัวไหนจับวินตับชอบนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้วผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆงปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ